ท่านผู้ชมครับ ถ้าคุณได้พิมพ์ Fortnite เข้าไปใน Google Play นะครับ ตอนนี้คุณก็จะเห็นว่า Fortnite ใน โทรศัพท์นั้นก็อัพลง Google Store เรียบร้อยแล้วครับ ก็ Android ผมก็ใช้ได้แล้วก็คือ โอเคเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแง่รีวิวก็ กลางๆนะครับ ก็ไม่ดีมาก โอเคครับ มันก็เปิดที่เรียบร้อยแล้วครับ บน Google Play นะครับ ผมก็จะเข้าเลยนะครับ โอเค let's go โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง SWEEZSO นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Fortnite ดูนะครับ ว่า เกมมันจะเป็นยังไงครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้า loading นะครับ หลังจากที่ผมได้โหลดมาก็แอบเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นโชว์เลยแล้วกัน ตอนนี้ผมเล่นบนมือถือนะ ผมใช้ ยี่ห้อ Realme นะครับ ผมก็จะปรับ เซตประมาณนี้เลย Medium แล้วก็ 3D อะไรนี้ก็ 74% ผมจะปรับให้เป็น100นะ ให้มันสูงๆ ก็ ผมก็จะปรับไอ้ Mobile Frame Rate เนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ไหนวะเนี่ย FPS ผมก็อยู่ ประมาณ 30 เลยนะ ที่มันดูไม่ค่อยลื่นแบบไม่ค่อยลื่นแบบราบลื่นเท่าไหร่ก็ ผมคิดว่ามัน ในเกมเนี่ยมันให้ปรับได้แค่นี้นะครับ แต่ก็อยากให้เขาทำแบบ เป็นโหมดของ frame rate สูงอ่ะ ถ้าทำ แบบนั้นก็ดีอยู่นะครับ โดยรวมเกมนี้นะครับ ผมว่าการควบคุม การเดินมันยังไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นพวกที่เล่นแบบชินๆแล้วบน Android นะครับ ถึงจะ เล่นได้อยู่หมัด นี่ ถ้าคนที่เล่นนะครับ ลองตีของมันก็จะสั่นๆอยู่ อันนี้อะไรอะ ไม่มีใครเล่นเลย ว้าว อะไรวะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนะ ไม่มีใครเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย มันเหงาเกินไปแล้ว ก็ นี่ครับผมก็จะมาลองสร้างไอ้นี่พวกท่อนไม้ดู เหมือนเด้เลยบนคอม แต่มันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย มันกดค้างได้นะทุกคนไม่ต้องแตะเลย แบบไม่ต้องกดรัวๆอะไรอย่างเงี้ย คือกดค้างแล้วก็วิ่งวิ่งมันทำให้เร็ว นะครับ และก็ เราจะมาลองการดูการกินน้ำดูนะครับ อันนี้ กินน้ำใช่ไหม อ๋อมันเต็มนี่หว่า ลองกระโดดดูนี่กระโดดตึ๊บ ยิง โอ้ ถือว่าสุดยอด นี่ครับสุดยอดไปเลย โอ้ยวงบีบด้วยเว้ย เดี๋ยวเรามาลองเล็งยิงก่อน เนี่ย ตึกตึก อ้าว What the fuck เนี่ยเหมือนมากเลยสุดยอดครับ อ๋อรู้ละ ลองดิ อ้าว ไม่พังด้วย แป๊บ เรามาดูกันเล็งดูนะครับนี่เล็งแล้วยิง มันก็ทำมาแบบ เอาจากในคอมก็ทำได้สุดยอดเลย แต่ผมคิดว่า ควรจะทำให้ แบบเครื่องอื่นรองรับด้วยเพราะว่า ไอ เกมเนี่ยมันไม่ค่อยรองรับกับ ข้ออย่างอื่นนะ นี่อะไร อ้าวไม่ทันได้ ใน Google Play นะที่มันจะเป็น100 เมมอะไรอย่างนี้ก็คงจะดีใจแบบเอ้ย ทำไมมันไม่ดีจังโอ้ยทำไมมันแหลกวะเดี๋ยวปรับภาพแบบ เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ <laughs> ผมจะปรับประมาณ70ประมาณนี้กัน72มันก็ ยังแหลกอยู่ เป็นเรื่องธรรมดาครับโดดร่มแล้วมันจะแหลกของผม นี่ขนาดรุ่นเรียวมีเนี่ย ยังแหลกเลย คุณลองคิดรุ่นอื่นดิมันจะขนาดไหน นะครับก็ตอนนี้เรากำลังลงแล้วคนอื่นก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้มีคนไหม ไม่มีงั้นลงที่ที่มีคนดีกว่าโอชิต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  ไอเกมนี้ผมก็ลืมบอกไปเลยนะว่ามันจะมีการล็อกเป้าด้วย เพราะว่าผมเคยเล่นลองเล่นมาแล้ว เวลายิงมันจะล็อกนะ เพราะว่านั่นไง นั่นไง เอาเรื่อง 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 โอ้ย ชิดชิดโอ้ย ติดเชี่ยอะไรวะ เอ้า ผมได้ยินเสียงเท้า จะตายแล้วครับทุกคน โอ้ย จะตาย จะตาย เลือดยิ่งน้อยอยู่ โหแหลก โหแหลก ฆ่าฉันเถอะ โอเคครับ ผมขอปรับภาพแป๊บ คือ ไม่ไหวเลยนะ ต้องปรับประมาณเนี้ย รุ่นผมแม่งอย่างเน่าเลย ไม่ไหวจริงๆว่ะ ยิงยิงยิง เอ้ย แตกหนึ่งครับ สวยพี่สวย เก็บไปหนึ่งครับผม เดี๋ยว ยังวะ โอ้ย หูย มีเกาะด้วย ถอย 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 กระโดดหนี วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน นะครับ เราก็ หนีมาได้แล้ว เกือบไม่รอด มันอยู่นั่น อยู่นั่น เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีลูกซอง โอ้ย เล่นยากเกิน หลบ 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 เอื้อ ไม่รอดว่ะ ซองแรงจัด นะครับ ก็เอาจริงๆนะ ขนาดสเปค Realme ผมอ่ะ ผมเล่น Realme 3 Pro นะ ขนาดปรับภาพ สูงๆประมาณแบบ ที่คิดว่าเครื่องมันจะรองรับไหวนะครับ ลองเล่นดูมันยังแหลกเลย ขนาดเครื่องผมแหลกก็แน่นอนครับ เครื่องอื่นก็ไม่รอดนะครับ แนะนำนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเล่นจริงก็ปรับภาพโลหรืออะไรต่ำๆทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เกมมันลื่นนะครับ เพราะว่าเครื่องผมแม่งไม่ไหวว่ะ ผมว่าต้องปรับโลแล้วก็ไอ้นั่นต่ำๆแล้วแหละนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา เล่นให้ดูแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย
ทุกที่ที่ไปกูเอาละวะเราชอบมานั่งอยู่บนโอเวอร์ชันนั่งไปพันแต่ทุกอย่างชมมองแค่ได้ใช่ไหมแต่ทำไม่ส่งทุกที่ที่ไปกูเอาละวะเราชอบมานั่งอยู่บนโอเวอร์ชันนั่งไปพันแต่ทุกอย่าง